มันไม่กลัวด้วยนน,น,น,นไม่รู้สึกหอมันได้จริงเบ,บ,บอกแล้วตรงยัยคิดเอาไปยง,ยงไป้าาอีอมันไม่กลัวเราไปยิงมันทำไมไปละไปละไปละไละมาพนัเลียเนชเฉลียอุ้มเฉยเลยฮะ

ไ่กนเนาะะวเดี๋ยวก็รู้ไม่พอวันนี้กลิ่นเลยหน่อยเว้ยและผู้เลี่ยงจะบันวายไม่ปลาไงปลามันคาวเหมือนแมงวันพวกนี้แหละมันคาวอ่ะมันได้กลิ่นคาวหาว่ายน้ำดิ่งมัเลยมันว่ายน้ำแล้วมันจะขึ้นไม่ดิ่ง